ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำแม่อังคนางค์
วันนี้เราก็ทำหน้าที่เป็นวัด
ค่ะ มื้อนี้แม่อังคนางค์มาวัด
ดี
บ่อน้ำพระอินทร์ของหลวงตาสินทรัพย์หลวงตาสินคิดเม
ตัวลืมตัวลืม
ชีเจินนะคะ พอดีแม่อังคนางค์มื้ออื่นก็สิมาทำบุญข้าวสากมาใส่บาตรอยู่นี่ก็นอนอยู่นี่ล่ะค่ะ เพราะว่าแม่อังคนางค์อัดลำ เอ่อ เกี่ยวกับธรรมะสอนธรรมะค่ะลำผู้ไทยค่ะแล้วก็ลำ สีพันดอนลำพญาเนาะค่ะมื้อนี้ได้มีโอกาสมากราบ นมัสการค่ะ แล้วก็ลำถวาย
ของหลวงพ่อ
หลวงตาสินทรัพย์ดีใจค่ะอ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่อังคนางค์เด้อค่ะค่ะ
อะไรนะ น้ำยาขนมจีน หลวงตาก็เลยเลยลืมเรื่องไปว่า
อังคนางค์คุณไชย Official เด้อค่ะเด้อกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะค่ะอันนี้
วันนี้คืนสามเลยหลวงตาเนาะ
อ่าถ่ายบรรยากาศให้เห็นให้ว่ามาจังใดแม่ชีเพิ่นมาเที่ยวก่อนนี่ว่าแปดสิบมาเที่ยวนี้ร้อยแล้วเด้อค่ะทั้งพระทั้งแม่ชีหลายๆเนาะค่ะแม่อังคนางค์ก็
พระคืนสามเลย คืนที่สาม
ได้เอาปลามาปลาโขงนั่นล่ะค่ะมาถวายเพิ่นนะคะค่ะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะขณะนี้แม่อังคนางค์ก็ยังมาอยู่ วัดบ่อน้ำพระอินทร์ของหลวงตาสินทรัพย์ หรือว่าหลวงตาสินคิดแม่ชีเจินนะคะเมื่อเช้านี้ก็พอดีมาทำบุญนะคะเอาปลามาถวาย ค่ะแล้วก็ เพิ่นฉันเขาเรียบร้อยแล้วก็เลยแยกย้ายกันไปแม่อังคนางค์ก็มานั่งแถวนี้แหละค่ะอ่อนซ่อนอ่อนซ่อนปลาอ่อนซ่อนดงสิร้องเพลงหยังน้อให้ฟังค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อังคนาง Official เด้อค่ะผู้ลางคนว่าอยากฟังเพลงเอ่อ หมอแคนนะคะลองแต่ดนๆอ่าลองเอาจักเล็กจักน้อยก็ได้เนาะค่ะเอาจักน้อยเนาะค่ะเนาะ บ่เห็นหมอแคนเมืองขอนแก่นแฟนหายเดี๋ยวนี้ไปเว้า กับผู้สาวบ้านใด อ้ายลืมหมอลำเมืองอุบลเปลี่ยนคนรักใหม่ทิ้งอังคนางค์คุณไชย หมอลำที่อ้ายเคยเว้าเคล้าคลอ เดี๋ยวนี้หมอแคนเมืองขอนแก่นกอดพายอ้ายฮู้หรือไม่ ว่ามีไผ หลงรอ ผู้สาวหมอลำอ้ายยังจำยังจำได้บ่ที่อ้ายเคยมีจอหมอเขียนมาให้รอให้รอหมอ แคน บ่มี บ่มี หมอแคนคนเก่นบ่มาหลอกให้ลองคอยท่า เอา <laughs> เอาสำนีก่อนนะคะ ฟังจักนิดจักหน่อยก็เอาเพิ่นมาบ่ได้หลายก็ซ่าแม่อังคนางค์ต้องไปทวนซะก่อนนะคะจังสิจื่อได้บัดนี้สิลำให้ฟังค่ะอ่าลำให้ฟังอ่าชีวิตอังคนางค์ก็ลำแล้วนะคะอันหลายก่อนค่ะบัดนี้สิลำลองลำลองอ่าบรรยากาศในนี้ก็ลำลองอันลำลองอันทำนองเมืองอุบลค่ะ อันนี้ละคุณพ่อแม่เฮาเอ๋ยละคุณผู้ฟังเอ๋ยฟังเสียงฟ้าฮ้องอยู่นุ่นไปใส่กะตามสร้างฟ้าบ่ฮ้องตัวน้องกะบ่โยนเป็นลงพรเครือกอหญ้าปะทางกายง่ายแล้วยางผู้ใส่เห็นตากระด้างเหลียวอยู่ดูแต่คอขอสันคุยบ่มันโยนนวลกันดังกงลงไปทรงลมภาษีเงาอยู่ผิวเปลืองเพียนสบายจิตใจจำเขียนแค้นเขียนเหี่ยวให้อยู่ใจห่มเลี้ยงลมพัดไม่เย็นจ่อยคอยคะนิ่งคิดแต่มาเลี้ยวนิ่งนอกบัดทำห้อนหาขอค่อยดังกกเก็กที่วางโน้นบัดหน้าเหือเหลียวเห็นเครือเครื่องเกี่ยวพันลำต้นไม้กันสาวหมอลำคือบ่มีคู่ซ้อนนอนได้กับสาวหมอลำคือบ่มีเอาเอาไปคิดกันเพียคือกกตันตั้งลำเดียวอันนี้ฟังเสียฟ้าห้องอยู่นุ่นไปใส่กระตังสร้างฟ้าบ่ห้องตัวน้องกะบ่โยนเป็นลงพ้นเครื่องกอหญ้าพอทางกายง่ายแล้วยางผู้ใส่เห็นตากระด้างเหลียวอยู่ดูแต่คอขอฉันคุยบ่มันอยู่นวลกันดังโกงลงไปตรงลมภาษียาวอยู่ผิวเปลืองเพียนสบายที่ใจจำเป็นแทนเขียนเหี่ยวให้อยู่ใจห่มเลี้ยวลมพัดไม่เย็นจ่อยคอยคะนิ่งคิดตามมาแล้วนิ่งนอกขทำห้อนหาพอเคยดังกกเด็กอยู่วางโน้นบัดหน้าเหือเดี๋ยวเห็นเครือเครื่องเกี่ยวพันลำต้นไม้กำสาวมะลำคือบ่มีผู้เว้าเครือเกี่ยวกับบ่พานเปียคือกกตันตั้งลำเดียวบ่มีผู้บ่มีเหม็นกินการท่านโตอยู่ผู้เดียวบ่มีหยังสิมาเกี่ยวนั้นคนเดียวคือน้องอื่นบุญสาวนางพ่อสำนีพลาน้องกะบ่มีเกิดชาตินี้เป็นห่วงแต่น้ำคนเป็นแต่น้ำความคิดน้ำหอนบ่มีสิ้นทรัพย์สินพ่อหาได้เงินคำก็มีอยู่หาคนยากคนนั้นละกำกันกันบ่ลงฟังเสียงฟ้าห้องปองจักสิส่งไปใส่เด้น้องเลยสิเป็นคนจนอำหอนอยู่ในมุงฝูงผู้ชายตัวข้างทางไหนให้ส่งข้าวสาวนางเด้อประกาศเจ้าคือสาวมุนที่จะได้คู่ซ้อนมาให้รจนาเป็นที่ดาสุดทองยังสมปองกับหมอปลาอันกันนางนี่นะจักสิไปเลือกได้ใส่เทดอกนางเขามึงว่าฝังทั้งเท่านั้นเขาเตะเป็นยอนนั่งรักษาสินทอนไว้ถ้าอายตาสายบ่ลำคอ
ค่ะ โอ้ย บรรยากาศแนวนี้เป็นตาม่วนเนาะ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สาวอุบลรอรักค่ะสิร้องให้ฟังเด้อค่ะ พอเห็นบรรยากาศแล้วค่ะค่ะพูนค่ะ เสียงทวงสัญญาที่ดังแว่วมาจากสาวอุบล ถึงคนที่ลืมความหลังฝั่งลำน้ำมูล หากบ่จริง ทิ้งสาวให้ว้าวุ่น น้ำใจช่างเปลี่ยนเวียนหมุน บ่เหมือนสัญญาเมื่อคราก่อนนั้น สัญญาฝั่งมูลฤดูดอกคูณมันเหลืองตระการ สายทานไม่มูลไหลลังดังทานสวรรค์ ลอยล่องเรือสุขเหลือสัญญาหากมัน บ่นึกว่าจะแปรผันสิ้นแล้วสวรรค์แห่งลำน้ำมูล ฮักบ่จริงทอดทิ้งลืมง่าย น้ำมูลใส แต่น้ำใจฮักคุณ นี่ละหนอ ใจพ่อคุณ เปลี่ยนเวียนหมุน ลวงโลกสาว ลืมแล้วหรือยังเสียงเพลงแว่วดังสะกิดเตือนใจ ห่างไกลพี่คงจำได้ฝั่งมูลหน้าหนาว สาวสู้ทน ร้อนฝนรอคอยข่าวฝนลาเริ่มแล้วลมหนาวพี่คงลืมสาวอุบลแล้วหนอ พี่คงลืมสาวอำนาจเจริญแล้วหนอชานุมานแล้วหนอ เอาชานุมานอำนาจเจริญ <laughs>